เออเป็นยังไงบ้างคะวันนี้คดีที่ยื่นฟ้องไปศาลอ่านคำพิพากษาแล้วเป็นไปตามหลักการที่ได้แจ้ง
ครับวันนี้ วันนี้ศาลมีคำพิพากษาในประเด็นใหญ่สามประเด็นครับประเด็นแรกก็คือค่าการกำหนดค่ามาตรฐานควบคุมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับในบรรยากาศเนี่ยนะครับศาลเห็นว่าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับ ปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าตามที่กฎหมายกำหนดนะครับในการประกาศ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับครับดังนั้นเนี่ยแต่เนื่องจากว่า ทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยหลังจากการฟ้องประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยได้มีการประกาศนะครับปรับเปลี่ยนครับค่ามาตรฐานฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในบรรยากาศแล้วนะครับในประเด็นนี้ศาลเลยไม่ไม่มีประเด็นที่จะต้องออกคำบังคับนะครับเพราะว่าถือว่า ได้มีการปฏิบัติตามคำขอ ตามคำฟ้องแล้วนะครับอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือการเราฟ้องขอให้มีการกำหนดค่ามาตรฐานจากแหล่งกำเนิดมลพิษจากอุตสาหกรรมนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ โดยสรุปก็คือศาลเห็นว่าไอ้การกำหนดค่ามาตรฐานจากแหล่ง อุตสาหกรรมนี่นะครับ ทางฝ่าย ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับต้องพิจารณาตามความเหมาะสมการพัฒนาการของเศรษฐกิจสังคมนะครับดังนั้นเนี่ยที่ทาง ทางฝ่ายผู้ฟ้องคดีขอไปว่าให้มีการปรับเปลี่ยนให้ได้มาตรฐานสากลเนี่ย ในส่วนนี้ศาลเห็นว่าเป็นดุลพินิจของของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับศาลไม่สามารถเข้าไป กำหนดแทนได้โดยสรุปประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยในประเด็นการฟ้องให้กำหนดค่ามาตรฐานจากแหล่งกำเนิดเนี่ย ศาลก็ยัง ไม่ได้มีคำพิพากษาในส่วนนี้นะครับก็มีคำพิพากษายกฟ้องครับ กับประเด็นที่สามนะครับคือคือคำขอที่ให้มีการกำหนด ตัวบัญชีรายชื่อการปลดปล่อยมลพิษนะครับหรือที่เราเรียกว่า PRTR นี่นะครับศาลเห็นว่า ทางรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งมีหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยรวมถึงแผนในการจัดการฝุ่นในระดับชาติเนี่ยได้กำหนดนะครับว่าต้องทำเรื่อง PRTR เนี่ยให้เสร็จสิ้นตั้งนานแล้วนะครับแต่ปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างการรับฟังความเห็นเนี่ยศาลก็จึงเห็นว่ารัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ มีปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าในการ ออกนะครับการทำ บัญชีรายชื่อการปลดปล่อยมลพิษนะครับหรือเรียกว่า PRTR และก็ศาลกำหนดให้มีการ ออก ตัว บัญชีรายชื่อนี้นะครับตามกฎหมายเนี่ยภายใน หกสิบ วันนับแต่คดีถึงที่สุดครับ ก็จะมีสามประเด็นในประเด็น แบบนี้นะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับทางทุกฝ่ายนะครับทางทางผู้ฟ้องคดีเองภาคประชาสังคมที่ทำเกี่ยวเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเขาคงจะได้ปรึกษาหารือกันว่าจะมีการอุทธรณ์อย่างไรนะครับภายในสามสิบวันครับรวมถึงหน่วยงานรัฐเองเนี่ยก็มี สิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ภายในสามสิบวันครับ
ถ้าจะมีการอุทธรณ์นี่ต้องปรับแก้เงื่อนไขคำร้องยังไงด้วยไหมคะ
ปรับแก้
ที่จะทำให้ชัดเจนมากขึ้นอะไร
อ๋อครับคือคือโดยหลักแล้วเราก็คงจะยืนยันนะครับตามข้อมูลนะครับที่ได้นำสืบกันไปในชั้นพิจารณานะครับเพียงแต่ว่าการอุทธรณ์เนี่ยก็อาจจะมาพิจารณาว่าสิ่งที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยเราเห็นด้วยหรือไม่นะครับการที่ศาลเห็นว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยมีดุลพินิจในการกำหนดค่ามาตรฐานจากแหล่งกำเนิด ด้านอุตสาหกรรมเนี่ยครับเราคิดว่าจริงๆแล้วศาลควรจะต้องเข้าไปดูว่าการกำหนดดังกล่าวเนี่ยมีความล่าช้าจนเกินสมควรหรือไม่ถ้าเราเห็นว่าอย่างนั้นนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ภายในสามสิบวันครับ
ถ้าเกิดว่าจะให้ ถ้าเกิดจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะให้เห็นความสำคัญมากขึ้นเนี้ยจะช่วยอธิบายยังไง
ได้ครับเดี๋ยวเชิญ
<laughs> หรือในประเด็นอื่นๆใดๆที่ทางทางศาลยังไม่ได้
ค่ะ
มีคำสั่งอย่างชัดเจนนะคะ ให้อธิบายความสำคัญ
ค่ะ
ลงอีกที่ลง พอ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของ พี อาร์ ที อาร์ นะคะ แล้วก็วันนี้ทางศาลก็ได้มีมีคำพิพากษานะคะ ให้กระทรวงอุตสาหกรรมหรือว่าผู้ถูกฟ้อง ที่สามเนี่ยไปออกกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ หรือว่า ประกาศกระทรวงนะคะ ประกาศกระทรวงว่าด้วยเรื่องการจัดทำทำเนียบบัญชีรายชื่อการปลดปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ ภายใน หกสิบ วัน หลังจากที่คดีนี้ถึงที่สุดแล้วทีนี้ทีนี้ พี อาร์ ที อาร์ สำคัญอย่างไรนะคะ พี อาร์ ที อาร์ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Polluter Release and Transfer Register ชื่อสั้นๆเรียกว่า พี อาร์ ที อาร์ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะทางกรมควบคุมมลพิษก็จะใช้ชื่อว่าทำเนียบการปลดปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ ในส่วนของภาคประชาชนเองเราได้มีการจัดทำร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องการรายงานและการเปิดเผยข้อมูลการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งเรากำลังรวบรวม รายชื่อประชาชนที่สนับสนุนกฎหมายอยู่ในเวลานี้ให้ได้ หนึ่งหมื่น รายชื่อ แล้วก็จะนำเสนอสู่รัฐสภาต่อไปนะคะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางสหประชาชาติสนับสนุนให้ทุกๆประเทศที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรม มีโรงงานอุตสาหกรรม มีโรงไฟฟ้าเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นกฎหมาย แล้วก็จัดตั้งกลไกขึ้นมาให้แหล่งกำเนิดเหล่านี้เนี่ยมีการรายงานว่า กิจการของแต่ละโรงงานหรือว่าแต่ละแหล่งเนี่ยผลิตอะไรมีการปล่อยมลพิษกี่ชนิดสู่สิ่งแวดล้อมสู่อากาศสู่แหล่งน้ำสู่ดินในรูปของกากของเสียอันตรายนะคะ แล้วก็ในปริมาณเท่าไหร่ต่อปีซึ่งถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้จากการรายงานของแหล่งกำเนิดทุกแหล่งกำเนิดนะคะรวมถึงการประเมินการปลดปล่อยมลพิษจากภาคขนส่งด้วยเราก็จะรู้ว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องแบกรับมลพิษอะไรอยู่บ้างในแต่ละปีนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เวลาที่ค่ามลพิษเหล่านี้มันเข้มข้นสูงมากๆแล้วมันเริ่มมันส่งผลนะคะเราก็จะได้แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีอย่างกรณีของ พี เอ็ม สองจุดห้า เราคิดว่าถ้าประเทศไทยมีกฎหมาย PRTR เนี่ยปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า บ้านเราจะไม่รุนแรงขนาดนี้หรือว่าในกรณีที่มันเข้าสู่จุดวิกฤตมันมีความรุนแรงเนี่ย หน่วยงานรัฐจะรู้ทันทีเลยว่า มีโรงงานไหนหรือว่ามีโรงไฟฟ้าแห่งไหนหรือว่าภาคขนส่ง ได้มีการปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า สู่สิ่งแวดล้อมเท่าไหร่แล้วแล้วก็ในจุดไหนของของพื้นที่จะได้ตรงจุดเข้าไปในการแก้ไขปัญหาโดยตรงแต่พอเราไม่มีกฎหมาย PRTR เนี่ยเวลาแก้ไขปัญหามันมันเบลอเป็นบทมันทำไม่ได้นะคะว่าตกลงเรารู้ไหมว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย มีส่วนทำให้เกิดความเข้มข้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยระดับในระดับที่เท่าไหร่และโรงงานเหล่านั้นตั้งอยู่ที่ไหนจุดไหนยังไงบ้างนะคะอันนี้คือข้อแข็งของจุดหมายของกฎหมาย PRTR ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งของกฎหมาย PRTR ก็คือว่า ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเมื่อมีเมื่อโรงงานหรือว่าโรงไฟฟ้ามีการรายงานสู่หน่วยงานรัฐแล้วหน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลจะต้องมีการประมวลผลออกมานะคะแล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณะว่าประเทศไทยเนี่ยมีโรงงานที่ปล่อยมลพิษสู่อากาศสู่น้ำเนี่ยกี่โรงอยู่ในจังหวัดไหนอย่างไรบ้างอย่างเช่นอยู่ในกทมกี่กี่โรงงานอยู่ในชลบุรีกี่โรงงานระยองกี่โรงงานและโรงงานเหล่านั้นตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีการเผยแพร่สู่สาธารณะทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงทางอินเทอร์เน็ตเพราะมันจะต้องรายงานทางเว็บไซต์นะคะณวันนี้ว่าเรายังไม่มีข้อมูลเหล่านี้เพราะเราไม่มีกฎหมาย PRTR นะคะอันนี้คือจุดที่ทำให้ภาคประชาชนเนี่ยพยายามขับเคลื่อนและก็เรียกร้องให้ประเทศไทยมีกฎหมาย PRTR ทีนี้ย้อนกลับมาที่คำพิพากษาของศาลที่ ศาลได้มีคำพิพากษาสั่งให้กระทรวงอุตสาหกรรมหรือผู้ถูกฟ้องที่สามเนี่ย เร่งประกาศกฎกระทรวงเร่งประกาศกระทรวงว่าด้วยเรื่องการจัดทำทำเนียบรายชื่อการปลดปล่อยมลพิษหรือว่า PRTR นี้ใน หกสิบ วัน เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วนะคะ อันนี้เราก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นชัยชนะข้อหนึ่งของของของคำฟ้องอันนี้นะคะเราก็ยินดีด้วยกับคำพิพากษานี้แต่ก็เราก็หวังว่าประเด็นที่หนึ่งเรามีความหวังว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจะเร่งประกาศ กระทรวงฉบับนี้นะคะแล้วก็จะมีการบังคับใช้ ข้อบังคับนี้ไปกับโรงงานทั่วประเทศไม่ใช่แค่สามจังหวัดก็คือแค่ระยองชลบุรีและก็ สมุทรปราการนะคะเราอยากให้มีการบังคับใช้ประกาศกระทรวงฉบับนี้กับโรงงานที่เป็นแหล่งปล่อยมลพิษทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีการจัดกลุ่มประเภทอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอันตรายอย่างเช่นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอุตสาหกรรมปูนหรือว่าโรงไฟฟ้าและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ประเด็นต่อมาที่เราคาดหวังต่อจากคำพิพากษานี้ก็คือว่า เมื่อมีการ กำหนดให้โรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดรายงานการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้อันนี้ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาออกมาแต่เราคาดหวังว่ากระทรวงอุตสาหกรรมและก็หน่วยงานที่รับผิดชอบจะมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะด้วยการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้สู่สาธารณะมีการจัดทำเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ให้ทุกๆคนมีสิทธิ์ได้เข้าถึงสื่อมวลชนเข้าถึงได้หน่วยงานรัฐทุกหน่วยงานเข้าถึงได้ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้เราก็จะได้มีส่วนในการเฝ้าระวังและกระบวนการเฝ้าระวังเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะนำไปสู่การลดไปสู่การลดการปล่อยมลพิษในระยะยาวและทำให้คุณภาพสิ่งแวดล้อมดีขึ้นค่ะ
เอาพี่น้ำนิดนึงไหมคะพี่น้ำ
โบนัสเดี๋ยวนะโบนัส
เอาคุณโบนัส
ให้ให้ให้โบนัส
คือคุณโบนัสจะพูดในนามกรีนพีซแทนพี่น้ำเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตบท้าย
ก็ในส่วนของประเด็นเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นการขับเคลื่อนของทางภาคประชาสังคม แล้วก็ในฐานะที่เราเองก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ หลังจากที่ศาลปกครองได้มีคำตัดสินออกมาแล้ว แน่นอนว่าเราก็จะต้องจับตานะคะ แล้วก็ติดตามคำตัดสินของศาลเพิ่มเติมอีกนะคะ ว่าศาลมีคำตัดสินแล้วรัฐก็จะต้องปฏิบัติตาม แล้วก็แน่นอนว่าแผนฝุ่นแห่งชาตินะคะ จะจบสิ้นปีนี้ปีหน้านะคะ แผนฝุ่นแห่งชาติจะจบแล้ว เราก็จะต้องมานั่งดูเช็คลิสต์ตามแผนฝุ่นว่ายังมีข้อไหนอีกไหมที่รัฐยังไม่ปฏิบัติตาม เราก็จะต้องไปติดตามกันอย่างใกล้ชิด รวมถึงการจัดร่างตัวแผนฝุ่นแห่งชาติฉบับถัดไป เพื่อที่เราต้องการปอดของเราคืนมาเนาะ เราต้องการอากาศสะอาดให้กับประชาชนทุกคนรวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐจะต้องเร่งรัดการทำงานให้เข้มข้นมากกว่านี้ โดยเฉพาะตอนนี้รัฐก็ได้มีการ พยายามจัดตั้งรัฐบาลกันมาสาม สามเดือนนะคะ กว่าเราจะได้รัฐบาลนี้มาเนาะ เราก็จะอยากคาดหวังนะคะ ให้รัฐได้เร่งมีแผนที่จะรับมือกับฝุ่นที่กำลังจะเข้าถึงฤดูฝุ่นในปลายปีนี้แล้วเช่นกันค่ะ
พี่น้ำ
อ่า
หรือว่า
ขออนุญาตนะคะ
ก็
มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมยังไงบ้าง
ฮะ ถ้าถ้าดูคดีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ กระบวนภาคประชาชนได้ได้ขับเคลื่อนในศาลปกครองเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็น ชัยชนะขั้นต้นของภาคประชาชนนะ ก็แสดงให้เห็นถึงว่าประเทศนี้ก็ยังมีความหวังอยู่บ้างในโดยเฉพาะในในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะในฐานะที่เรามีรัฐบาลใหม่ จริงๆนายกนายกคนใหม่นะฮะแล้วกำลังจะมีคณะรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังยุ่งยุ่งกันอยู่เนี่ยเราก็คาดหวังว่า คณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยจะนำเอาประเด็น ประเด็นเรื่องมลพิษทางอากาศไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศในในในอากาศทั่วไป หรือจากแหล่งกำเนิดหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ที่คุณเบญโฉมได้พูดไปก็คือทำเนียบบัญชีรายชื่อมลพิษที่การการเคลื่อนย้ายการปล่อยทิ้งมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อมหรือ PRTR นะครับเพราะว่ามันเป็น คือถ้าเราดูในสังคมไทยที่เราขับเคลื่อนกันมาเนี่ยมันก็ใช้เวลานานมากนะฮะ ก็ก็โชคดีที่คดีศาลคดีปกครองครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาไม่น่าจะถึงหนึ่งปีนะฮะซึ่งก็เป็น
ปีกว่า
ปีกว่านะฮะใช้เวลาปีกว่าซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วเราก็เห็นว่า กระบวนการ ในเรื่องกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการทางศาลเนี่ยก็ ตอบรับเสียงและข้อเรียกร้องของประชาชนอยู่บ้างในเรื่องในเรื่องการที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องอ่ะจะต้อง ลงมือลงมือทำนะฮะเราก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ ที่จะที่เรากำลังจะเห็นในเร็วๆนี้เนี่ยได้ลงมือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องมลพิษทางอากาศแล้วก็ปกป้องชีวิตของของผู้คนของประเทศนี้เอาไว้ครับ โอเคเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเป็นถ่ายภาพนิ่งรวมๆกัน
ได้ครับ
ขอโทษนะคะ